สบายดีอีกรอบเด้อ
อ๋อ
ไม่กลับล่ะ
ทำไมไม่กลับล่ะ
กินต้ม เอย กินซั่วไก่ก่อน
สบายดีอีกรอบค่ะ แต่งกินก่อนนะคะพี่น้องเลย
เราทำงานเราต้องกินข้าวก่อนค่อยกลับ
เราจะต้มซั่วไก่ ข้างหน้าเลยจักเป็ดจักไก่เนาะตายสนั่น โอ้ย
ดีนะ ดีที่เรามีเป็ดไก่เราเอง
โอ้ย
ไก่หลายเป็ดหลาย
อะไรพี่น้อง
ซีเรียนเสี่ยวมาเลี้ยงไว้อยู่เล่นกัน
เราบ่ได้ เราบ่ได้ดำนาเราเอง เราก็เลาะกิน เป็นหยัง
มีผู้ฮักซื้ออยู่
หลอกกินบ่ เรา
ไปชอบ
เราบ่ได้เลาะกินอย่างเดียวเดะ
ง่าย
เราดำนาได๋ เราจั่งได้กินเออ
เออเฮามาดำหน้า
บ่แม่นว่าเราเลาะกินเด้อ อย่าเข้าใจผิดเด้อ
บ่ดำก็ได้กินบ่ดำก็ได้กิน
อืม อือฮึ
ฮอนแท้ฮอนหวา มา
ใส่จะมองอะไรบ่
เคียง เออมันจะบ่เปือนบ่เฮ็ดแบบนี้นะ
พักอันนี้นะใส่บ่
ใส่
ต่อยบ่ เจ้าเชียร์จังไหน
กะสีกแล้วว่ามันฮ้อนเนี่ย
เอาอันนั้นก็ได้เดี๋ยวนะ
สั่ง
อันอันอันจาดข่าวนี่
นี่
เออนั่นแหละมันแต่งกวางไง
เอา มา
อืม
สี่โอ้ยมาไข่หำมัน
ฉีกฉีก
อืมไข่หำมัน ไก่ตัวผู้นะคะ ไข่มันเขาก็ซับนะเนาะ คอยซับแต่ขี้ดูกมัน
บ่ได้กินซั่วไก่แต่เหิงแล้วล่ะ
อืมบ่ได้กินแต่โดนเลยได้
อืม
แต่แต่เมื่อบานก็จะจะเฮ็ดให้กิน เมื่อปานกับไก่คุณเมตตาซะเนี่ย
อันนี้แค่ละนิดน้อยจน โอ้ยจักแสบจักคัน
เอาเขียงบ่
ดี โอ้ยคันเด ขึ้นมาแล้วน้ำบริอาบกับจังซีเลยพี่น้อง เน่าแต่จะเพ่น ไปแหน
เยอะขึ้น
บ่ได้ชวนอาจเนาะ
เธอขึ้นหรือยัง
ขึ้นแต่ดำนาแล้วบ่ บ่ได้ชวนมากินหวา
เห็นบ่
เออมันจะตกตำแหน่ง มันบสีดอกซับๆเอาโลด มันก็เหนียวดีนะ
มาเทให้เจ้าเลยแตงโมยังบ่เท
โอ้ย ห่อนพี่น้องเลย
ร้อยสิบบาทเหรอ
เราก็จะลงหม้อเลยค่ะ เราซัวลงในหม้อเลยนะคะ
คิดว่าก็ได้กินแต่แจ้มันดอกออกมาอีก
อย่าเล่า
ออกมากินกระดอก
กินไก่พันธุ์แล้วก็จะกินไก่เจ๊
อืมมากินปูแบบนี้
เจ้าของเลาแฮ่งว่าอย่าเว้าอย่าเว้าอยู่
ขายจากโลแล้วแบบไม่ต่างกันซุมื้อ
ไก่แจ้บ่
คันว่าขาย ไก่ โลเจ็ดแปดสิบนึงบ่จ๊ะ
เดี๋ยวนี้หั้นบ่
ไก่ลายไหนแถวห้านกับ
ในในบ้าน
อัง
นั่นแหละจังหวะยันราคามันตก
ในบ้านคึมเธอซื้อมื้อนั้นเท่าใดซะ
ตัวละร้อยกับตัวละ เก้าสิบบาท
โลนึงพยันอยู่ประมาณเจ็ดสิบหรือหกแปดสิบนะลง
มันก็เป็นบางห้านบางห้านกับแพง ขายกับบ่คือกันอีกนะ
แต่ละร้านขายบ่คือกัน
ชื่อเป็นโตอันนี้นะสวัสดีทุกคน
บางคนก็เอากำไรหลาย
โอ้ตกใจเดี๋ยวน้ำล้นนี่
นี่ นี่มันเป็นตอนเออ สั่นแล้วก็ซับตะกี้แล้วก็แล้ว <laughs> ไม่ว่าซับตอนมันห่อนอยู่ คือว่าลบเกี่ยง ก็กินกับอี
ตุ้ยตุ้ยบ่อยู่กินนางฟ้าวเมือเบิ่ง
ตุยนั่งบ่ค่อยอยู่
สวนมงสวนมันนางให้อยู่ก็บ่อยู่
คันไปทางอื่นแล้วก็เป็นอัน
ฟาวย่านแต่ฝนตก
อืม
คันไปทางอื่นแล้วก็เป็นอันคิดฮอดเพื่อนนางยากเวียค่ะ
อืม ค่ามงค่าหมู
<laughs> แต่ว่า
เฮ็ดเฮ็ดคือเพิ่นแบบมีลูกน้อยอยู่เรือนได ถ้าเพิ่นไปไสนั่น
แต่บางเทื่อครับ นั่งนอนน่ะยามมื้อเช้านั้นนั่งตื่นบ่ได้นาฬิกาอย่าคุกกับปลุกไปโลดค่ะแต่บางมื้อน่ะก็
ตั้ง
ไก่มันด่าเจ้าของให้ตายแล้วก็ตื่นนางแบบ
ตั้งแต่ผัวบ่อยู่หั้นนะ ตั้งแต่ผัวต๋อมบ่อยู่นั่น ตื่นก็สายเดะ โอ้ย คิดฮอดผัวอยู่ จ่มอยู่ จ่มเช้าจ่มแลงแต่ละมื้อนี่
มันคิดฮอดอีกอะเว้ย
อืม โอ้ยเนาะ คนเคยเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่นำกัน
เว้าพื้นนะมันเข้าไป เข้าไปเบิ่งอยู่
คนเคยไปนำกัน
โอ้ย แม่เสี่ยวเลาเข้าใจอยู่ เราบ่ได้ว่าพื้นเลา
ตัดมงตัดไม้ก็ไปนำกัน
อืม เว้าถึงหั้นนะ คนเคย
ไผสิบ่คิดฮอด
ตัดมงตัดไม้นำกันก็คิดฮอดกันเฮ็ดจั่งใดอือ
แต่อยากหายส่ำใดก็คิดฮอดคือเก่านั่นแหละ
อือ หาผู้ใหม่ให้ก็บ่เอา เฮ็ดจั่งใดซะ สิเอาผู้เก่า
บ้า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 มันบ่แล้วแรง
<laughs>
บ่ได้แล้วแรงนะ
แม่เสี่ยวข้อย
อาใส่
มีแต่เว้าบ่แล้วแลง
แล้วเราก็จะมาปรุงนะคะพี่น้องขา ก่อนอื่นเบิดเราก็ต้องใส่ หัวหอมกับพริกที่จีนะคะ แล้วก็บ่จะได้เป็นไร แต่เบาน้ำแล้วว่า
โอ้เสียดายบ่มีผักแพรวเนาะ
เบาน้ำแล้ว
อืมบ่มีบ่ได้เอามาปลูก
เบาน้ำแล้วเขาก็ใส่แต่อัน
ใส่แต่เกลือ
สำอางซะก็เป็นบางมือ จาง จางแห้งแห้ง เราจะใส่ทั้งน้ำปลาและก็ปลานะคะ ความนัว
ใส่ความนัว
แล้วก็สิไปค้างไฟอีกบ่
หวานวิว อีกสักหน่อย
ถ้าใครโอ้ยมาอือเพิ่นน่ะนะบ่ทันต้มหวานทั้งหนาวล่ะ
อีหยังอันนั้นนะจอยังยังจอออกมาเหรอ
มันเป็นอันแบบ
แม่ง
หนอนเจาะ
อ้าว
แมงเจาะล่ะ
เค็มอะไร
นัว
เค็มอะไรดีนี่ไงแล้วก็มีผงพิเศษกา
นัวเก๋
ใส่นัวๆนั่นแหละ
ต้องซูซี่
มันค่อยนัวเก๋
หลายไหม
มันหลายบ้านมันเกิดขึ้น
โอ๊ย แล้วก็ข้าวครัว
บ่ใส่หมักนาวบ่
ใส่สิ เราใส่หอมๆ
มาเด้อไผบ่ทันกินข้าวแลงเด้อ
มาได้กินข้าวแรงนำกัน เฮ็ดระเบิดจับ
แม่เสี่ยวข้อยเลาฟาดเลาฟาด เลาผาดตับไก่ละมื้อนี้
มะนาวเฮามะนาวโฮ แล้วก็ยังมีส้มตำอีกนะพี่น้อง
เพื่อสิตำทั่วอีก
บ่าวเอื้อสิตำถั่ว
เพิ่นน่ะให้เอื้อยสี่เฮ็ดเลยว่าซั่น
เอ้ยสี
อีหยังก็
ไม่ยากเลยขอเตรียมไว้แล้วแหละ โอ้ย
บ่มีน้ำ
ดีนะยังมือเข้าขา หอมบอกว่ากระ
ไก่ก็มันเนาะ มันคือเป็ดนี่
มัน
กระดูก
อันแต่ว่าบ่ได้อันให้อาหารแต่โดนแล้วนะ
อันนี้ครับสัวทั้งกระดูกได้พี่น้องเอ๋ย รวมมิตรนะคะป้าไก่ตัวนึงก็ได้หลายเด้อ
น้ำลาย น้ำลายแตก
ตัวใหญ่ มันก็ไม่ใหญ่หรอกไก่มันห้างมันใหญ่
มันมันไม่นุ่มอ่ะ
ไก่มันปูหอมบ่ อืม อืมเพิ่มเลย
อืม
หอมเลย
หอมหอม หิวข้าว
ข้าวเปรย์กันสักหน่อย คนกับปลาแดกกับน้ำปลาใส่ดิ สิว่ารสยังมาขวางใส่
บ่ได้ไปหาการมันกินได้เนาะ
เออ
เอาการใดล่ะ
เราคือบ่ไปแหน่จักมื้อเว้าอีหลี
เขาสร้างเม้นขี่มันเลย
นี่เฮากลับมาขังมันไว้ก่อน
ต้องค้างก่อนเหรอ
แม่
ไปทำบอลกินครับไปก่อน ไปเอา
มีผักแพรวจักหน่อยเนาะมันจะกินหอม
โลได้ไปหามาปลูกไว้
บ่มีผักแพรว
ผักแพรว
มันไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แมงจีน่ายมันมันไข่ช่วงมันก็แซ่บขาไปเยื่อง
เฮ็ดเลยเด้อมันสียาวๆเลยเด้อ เราจะตั้งถั่วแล้ว ต่อด้วย
นี่บ่นะ
ตำถั่วต่อ
นี่บ่บางนานะ
ค่อยไปเอาของมาใหญ่
ง่ายเลย
เออ
รักอ่ะบ่
ลักเอา
ตายแล้ว ลืมกินนาน
อิหยัง
เสียดายด
แมงีเอนั่นแหละ
จักรจันทร์ไง
ตั้งแต่มื้อนั้นน่ะ
อืม
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไอ
มันมันเน่าแล้วบ่เฮ้ย
เอาจับมันมาหัดบ่กินมัน
มา
ไม่ใช่มันเน่าแล้วเหรอ
เขาเก็บไว้แย่ เขาเอิญแมงเออันนี้นั่น
อุ้ยเบีย
แมงจงโจใหญ่
เอา
มันจุ่มจูเนาะแท้
แมงจงโจเบิ่งพี่น้อง
จุ่มจูกับสีเขียวขายาว
เอ้าก็เขาเอิ้นแมงจงโจ
แมงหยงโย
ดีโอเบิ่งแม่จงโจบ้านคอยเอิญแมงเอ
ๆโอ้ย เบียออก
แม่นบ่
อืม เนี่ย
แมงลำโพงนี่ก็ได้เนาะ
เออแมงน้ำฝนก็ได้ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเอิญแต่แมงเอ
กระทั่งข้อยเขาเอิ้นแมงจงโจใหญ่ แมงน้ำฝน
บ้านเจ้าล่ะ
แมงจงโจหรือว่าแมงน้ำฝนนั่นแหละ
แมงอวง
อ้าวไปแล้วเฮ้ยแมงอวง
แมงอ้วง
มันหองเสียงดัง
<laughs> หลายบ้านก็หลายเป็ด <laughs> เอาห้องอกง่วงจ้ะ <laughs> ป้าจุกเครื่องหม้อพุ่นนะ
สมองปล่อยมัน
อืมไก่ตัวหนึ่ง
ป้า
อ้าวไปไปขึ้นหิ้งไว้
นี่ เด้ก็พอได้
น้ำมันเป็นแผนง
ตะเวนคู
ไปคู่มอง
อืม
คูหม่อง
อืม พอได้กิน
คันดิ
จะคล้องหน้าโบราณ
แม่ครัวเก่าย่อมๆแง่ๆ
ป้าด
อืม
นานหอดด้วยถั่วๆอันนี้
เดี๋ยว
ถั่วๆอันนี้นานหอดนะไปนานเย็น
น่านเย็นก็บอกในน่านโหนว่ะ
พูดผิดพูดใหม่ได้นะน้ำ
นานเย็นไม่ใช่นานโหน
จะจ้องจับผิดฉันตลอด
อืม
ก็เธอพูดผิด
แต่ทีนี้แล้วนะมันจะอะไรอ่ะ
ตำถั่วกับซั่วไก่
ตามทั่วกันจะก็ได้กินรอบสองเด้อนี่นะ ก็เมืองเขาก็ต่ำแล้วเธอหนึ่ง แต่ว่าพอได้ขาย มันน้อย ก็จะได้กิน
ก็จะได้กิน ก็อันนี้ที่แบ่งลงไปหาคนนั่นนะ
อืม
ซุ่มไหน
กินข้าวเอื้อยนะนะเฮ้ย เห็นมาเมื่อยๆเธอบ่มีแนวกิน
ไป
ไปไปกินน้ำกัน
ไปไปเลย
พร้อมแล้ว เอาคู่กับแม่เฮ้ยไม่ไงนะ
นะสาว
กินข้าว
กินข้าว
ดาว
แม่ยายลูกกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานสักก่อน
ถ่ายไปด้วย
รถเจ้ามีตาอยู่บ่ มือตกมาแล้วก็จ้อยแวบ
โอ้ยเป็นตาเป็นอะไรไม่ง่ายจำนะ หืม
ปวดมือ
เมื่อแห้งบ่
มือกับตัว
อ่ามากินข้าวนี่
มืออื่นสิลูกได้บ่คะอุ้ยมือคือสั่นแท้วะ มืออื่นสิลูกได้บ่คะ
ลุกได้
ใช้โออันนั้นน่ะ
หมด
ตั้งๆมานะ อยู่ไม่ใช่
เออเขาส่งเพลง
คือฝนสิตก
ปาดพี่น้องเอ้ย
โอ
ตาแซ่บ้บ่คะตาแซ่บบ่คะ
เจือไก่แต่แซ่บแต่เด้
แป๊บนึง
ออกก่อนฮะ
มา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  เจ้าคือบ่นั่งวางนั่งเจ้านะ
สบายดี มามาเด้อเอา
สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะ
แต่เจ้าบอก
ไป
มากินข้าว
ที่นั่ง
เนี่ยคอยยับมาก
น้ำแมลง
สบายดีรอบเด้อ
พี่น้องกินข้าวจ้าแต่มะถั่ว
ข้าวฮ้อนข้าวแซ่บ
ไม่ได้ก็กินข้าวแต่ เฮือนหมูบ่ได้มากินข้าวแลงตัวเอง
อยู่เฮ้ยไปดับหน้าไม่เมื่อก็ต้องกินข้าวก่อนแล้วจังมื้อ
ดำหน้ากับมาจนเพลง ก็ยังได้กินสองรอบสามรอบ แซ่บไหมอร่อยนะ
อร่อย
ไปกินอะไรนะ
รสกลมกล่อม
แซ่บ
อยากนัวดิ
นี่เจ้าผู้อันจากกินหอนอันเอาเต้นตุ้ยๆนะ
เอาไปไหม
อืม
ยกในหัวนาที
อืมหอยนี่เขา
อืมว่าอย่างบอกเออตอนน้ำ
นั่นไหน
ว่ากระถูเขาบ่มาก ทำอย่างฮอนนะ
แบบอือหือแซ่บแบบคือมาก
เฮ้ย เอาว่าบัดกินไก่อยากอิ่มนี่นัวได้
โอ้ย
อืม
ตอนนี้ก็ยังอยากนัวแล้วเนี่ย
หอยนี่นะ
มีแต่คนใจคนใจมีแต่บัดอิ่มมาได้กับบัดนัว
ที่ได้ที่ตูดบริยูเลยเนาะ
อืม อืม
บางต้มเธอสิ
อืมอืม
เอาอย่าง
อืมใจอุ่นคือ
เออ
ดีเรื่องไป
หนาวบ่
พูดไปเลยนะ
เออมันหนาวอยากต้องมาหาเขาเถอะ
หมูเขาอยู่ในเตาไฟอยู่สิ
บ่มันบ่เชิงว่าหนาวมันรู้สึกเย็น
อืม คนเปิดหนาวคนเปิดเย็น
ฝนกระตกอยู่ทางอื่นแล้วก็จ้อยแมป
ก็ว่าแล้วเมื่อวานมันขึ้นขึ้นตรงปากซ่อง
สั่น
ตกบ่
เออเออข้ามเมาส์ไปล้างรถตรงที่ปากซ่อง
อืม
มันทำให้ห้ามอันบ้านนอกสบู่บ่มีน้ำ
อืม อันนี้ได้เรื่องเตือนเนี่ยตกเลี้ยวเห็นอยู่บ่ฮอดเลย
บัดหน้าเฮามันคือบ่ตก
นี่นะครับว่าฝนตกอยู่ฟ้า
อืม
ถ้าเบิ่งบัดตกแล้วก็ตกอัน
หลายโพด
นำนี่แล้วก็
แต่ว่าจะบ่ทั่ว
อันนะ
ไปบ่ได้
ฟ้าดอก
คันหน้าขาดแล้วบัดนี้
บ่ทั่วหอนเมือง
อืม เอาไปเอามาตกอยู่บ้านนาปัวกับบ่ฮอดเฮาส่ำใด <laughs> จักว่าจังได
อยู่บ้านไก่กันหรือเปล่า
คือจังว่ากองผ้ากับพื้นเดียวกัน
มันกินข้าวก็เป็นว่าผู้หญิงผู้หญิง หมอกแม่ บ้านลูกแล้วก็ขาขางต้นกกโอ้ยตกต้นม่วง
อืม
วรากาเนาะ
เพ่งไปเลย
อัน บ่ตกเป็นเห็นบางบอดเขายังบ่ทันได้กาอยู่นะ
เออ
อืม เราฉันคือสั้นแต่
สั้นสู
ว่าในการมันก็ประหยัดกว่านั้นเนาะ
อืมเดือนเก้าพุ เดือนแปดเดือนเก้า
ดำเนินเก้าไหมนะ
ตายน้องหมูแล้วไปเลยนะ
สิบเอ็ดสิบสองบัด
ยังไม่ไปดำเลย
เกี่ยวล่ะ
ก็ได้อีกได้เฮ้ย
เอากัน จุ่มลงมาให้ไปกะอันนี้เด้
อืม
ดำนั่นแล้วกำลังมู จนห่อข้าวอีกเทื่อที่สองต่อไป โทษระดับ
ก็ได้เกี่ยวอยู่ได้ห่างแต่ว่า
เห็นบ่อัน
มันบ่แตกขอ
เกี่ยวกันสองต้นกับสองต้นอยู่ฮะมันบ่ฝึกมันบ่แตกก่อน
มันบ่แตกขอ
บ่ขอ
แม่น
นี่
นั่นแหละมันเป็น
คันวันข่าวในห้องก็บ้านเมื่อวานเมื่อคืน
มันบอก
ปุ๋ยเนี่ยสองศอกอยู่
มันเย็น
มันบ่แม่นยามบ้านเนาะ
อืม
อันนี้ตับลงบ่
เลือด
นี่แหละตับลง
กินข้าวฮ้อนๆกับตำถั่ว
ตับตับลง ตับลงหรือตับปอดตับปอม
ตับปอบ
อยากกินตับปอม
ตับจริงเลยค่ะ
ตับจริงฉันซอยอยู่เลย แต่ยังมาแรกเนี่ยกินข้าวคือว่าซี่แซ่บ
อืม
เรียจะลงหาเอาอันนั้น แล้วเนยกับสิบเก้าขึ้นมาเลย
นั่นแหละ
สิบเก้า
ไปแล้วก็ลืมติดข่าว
อันนี้บริซื้อข่าวนะคะ
บนาเราต้องถือมาเฮ็ดเวียก
ก็อยู่เฮ้ย
แล้วก็นึ่งข้าวเผื่อพวกคนงานเด้
อืม
ไปหาไปส่งสองร้อยสองร้อยก็ผู้ไปเนาะก็ดำผู้ดำนะ
เออไปเอาพร้อมบ่
อืม
อืมไปแล้วไปส่ง
วันละสองร้อยนะพี่น้อง
ไปรับไปส่ง
มันนี่เจซี
อืม
จ่ายคนงานไป เบิด สี่พันบ่วะนั่นบอก
จังแล้วเฮ้ยจะนับผู้เดียว
วันละท้องลอยไปหับไปส่ง
อืม
อ๋อคือดีแท้
ไปหาไปส่งเลี้ยงครับพ่อ
เลี้ยงเขาอีก
ไปบ่เฮา
วันละสองร้อย
เลี้ยงสองเลี้ยงสองคาบเสากับเพชร
ว่า ดีเลยอืม
ตอนนั้นยังบ่อยาก
เออตอนเช้าก็เลี้ยง
อืมหลังจากเขาเลี้ยง
ที่เบิ่งกระเจ้าลงเดี๋ยวหกโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมง
เจ็ดโมง ก็จะลง
เจ็ดโมงให้เราลง
อืมคือบ่เจ้าจันบอก
หัวบอก
อืมอืมหิวข้าว
ก็ว่าเจ้าหนาว
ฮ้อน
อืม เราสั่นหิวข้าวเราเมื่อย ช่วงนี้นางเอกสิออกงานบ่อย เพราะว่าอันวงหมอลำปิด มันก็เลยไปรับหน้าอันดำหน้ารับจ้าง
ยังหลายธงนะคะ
อืม
ยังตั้งหลายธงนะคะ
อ้าวแต่ผมไม่ว่าห้าสิบไปในมือเนาะ ตอนมือหนึ่ง
เอซีมามื้อนี้เอซีก็ได้อัน เอฟ ซี อัน ทางผู้เพิ่มอีกเด้
ขอค่ะ
อืม
ขอขอช่อง YouTube เจ้าแน่ค่ะว่า
อืม
ว้าย เขาสิมาขอกันเนาะไหนวะ เอามามันมาใส่กันเนาะ
ไปหมอกันนะ
ไม่เอาไปเอา อืมอ่ะมันนัวเนาะ
ต้องว่า
นัวนัวนัว
กินยัง
ถ้าแม่นใช่
กินยังกระแซ่
ถ้าแม่นใส่โออิชิแห้งนัก
เออ ยามเฮ็ดเวียกหากินอย่างนะแซ่บ
อืมกินหลายคน
ยำหน้าเกี่ยวขามเนาะ
อืม
ตอนนั้นยังเต็มถ้วยอยู่
ตักมาเถอะตรงนี้
เอากินมา
เออ
ง่ายเจอ
สดโกโก้อ่ะอันนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ซะ
ผู้ละถ้วยบ่
คือน้ำลายอยู่เฮ้ย
บริการเมื่อกินเด้อ
เสียบแล้วก็มากิน แต่มื้ออื่นนี่ห่างกันสักพักค่ะ ตรงนี้เดินทางอีกแล้ว บ่ทันได้อิ่มเด้อ
รักห่างไกลบ่
เอาว่าเอื้อมซีเอื้อม
มือก็ไปดำน้าบ่ละ
ดำหน้าอาเตี้ยมื้ออื่น
ใส่นักว่า
เรา
นี่แหละหน้าทงเดียวกัน
เราบอกไว้แล้ว
กินรสกลางบ่
เออที่เราตกกลาง
อืม
ลองหาไปก่อน ตอนเราก็อยากจ้างแหละแต่ว่าเขาบอกเอา
ลอยเนาะ
คนกันเองเลย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดนำกัน
ซอย
คนไหลสุดเสือ
พูดน้อยๆน้องอ้อย
น้องเอาอ้อย
อืมอืม
แล้ว
อันนี้พี่น้องข้างอันไอ้อุ้ยบอก
เออ
หลายคนแบบพี่น้องแล้ว
ตามที่ก็
จะคนบ่ลูกอ้วน
เข้าเบิร์ดบ่
ยัง
ชื่อ
สี่คนบ่
ยกมาแน่สิ
บ้าถูกข่าวจะสิเบิร์ดเด้อพี่น้อง
แสบ
แซ่บ
แซ่บเออต้มไก่เนาะ
ก็แบบเขาเห็นนั่นอย่างเป็นหลายบ่
มือที่สอง มาดำนั่นนี่กับมือดำนั้นบริมาข้าวกับข้าวเบิร์ดก้อน
ดำหน้าให้เดียว ก็ได้กินต้มเป็ด มื้อนี้มาสิบโมง
กินต้มไก่ต่อ
ก็ได้กินต้มไก่เป็ดอีสาน
เป็ด เป็ดมากินตอนเที่ยง
นี่แหละ
แปดโลครึ่ง
เราต้องรีบอันนั้นไว้กินมันนั่นให้มันอ้วน
โอ้ยเจ้าเลี้ยงบ้านนี้ก็พอดีเลยมันเดือนสิบเอ็ดสิบสองบุญเกี่ยวข้าวมัน
อย่าให้เขาข่วงเขาว่าเขาจอย
จะเอามาลงอีกอยู่
จะมาลง
ไว้ช่วงเกี่ยวข่าว
อ่าตีน
ถ้าเบิ่งงานใกล้อายน้องมันก็เปลี่ยนอายน้องมา มันคือสีง่ายๆนะตัวผู้ เป็นเบ้าดีป่ะเป็นยายแอมอ่ะ
เอาสิไปกันเป็นทีมอยู่บ้านน้ำมาล่า
สิไปอยู่พี่น้องแต่ยังไม่ได้ไป
พาไปซ้ำบ่
อืม ซอยซอยทางนี้ให้มันแล้วซะก่อน
อัน อันสูตรดำหน้ายันสิได้ไปลงอันบ้านตุ้ยๆเด้อสูตรดำหน้า
แมนสุดหน้าไปลงมา
เนาะ
สีล่องเบิ่งเอาเป็นแกง
เฮ้ยฉันบ่รอดจะจมเอาเองนะเด้อเองกูอ้วน
อ่ะชุดนี่นะงัวตื่นเลยได้
ฮ้อนแน่งใด อืม
โอ้
ชุดนั้นใส่เข้าไปละงัวน่ะ
เดี๋ยวคิด
แล่น
ยุ่งเนาะ
สภาพเนาะ
ชั่ว
กลิ่นพอทั้งหลัง
ไปเจออากาศร้อนๆแบบแดดๆป๊าดเป็นอาการแบบใดเด้
ง่วนน่ะจากเข้าอ่อนๆน่ะดึงเชือกสิขาดพุด
ชุดงัวยะ
<laughs> เฮา
ขออย่างเนาะ
เฮากันเนาะเฮาก็ไปง่ายเฮ้ยเนาะ
ใส่ชุดนี้ไปไล่งัวไปเฝ้าก้าเนี่ย
ย่างจวบจวบไปเฮ้ย โอ้โหคือมาก็แล่นดงโดดมา
เฮาอัน
มันยังหลาย
ย่างลงไปหน้าซื่อๆมือเนาะจักว่าแตกตื่น
อืม จนเชือกจะขาด งัวในส้นข้าวไหม้จนเชือกจะขาด
อืม ตื่น
มันตื่น
เขาบ่เข้าใจสุดงัวตื่น
มันเคี้ยวอุ้มลุมอุ้มลุมมา
อืมคือสหาย
แต่ว่าเขาก็ใส่รีดนมอยู่เนาะ
อืมอันนั้นงัวนมมันชิน
อืม
งัวบ้านเฮาสิ
บ่เคยเห็นเลยงัวบ้านนอก
มันบ่เป็นงัวอินเตอร์
อืม
เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มอยู่
มันน่าจะเหมือนอยากให้สิกิน
เริ่มอยู่จากกับ
แม่นบ่เจ้านะ
มาข้าวปิดกล้องแล้วก็จังแหน
เป็นตับเนาะ
น่าเกลียดนะพี่น้อง
อยากกินตับไม่ไรมือก็ซื้อมาตับกิน
ทำกินนะ
กินไก่บ่
แม่นดิ
เอามันก็สีดำ
อันไหน
เขาเผาเหรอ ก็ว่าเขาหลอกกินมาแล้วนะ
เพิ่นน่ะอยากแต่เนี่ยเขากินบ่ได้
เดี๋ยวไปปิดกล่องต้นแหนตีนซะก่อน
ตำตีนตัวที่เขาอัน ปอกแล้วนะ
แค่แรกมันแซ่บ เข่าจนเบิดติ๊บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามมื้ออื่นกันแล้วกันเด้อพี่น้อง
จ้า
มื้ออื่นก็สิเดินทาง
สบายดีเด้อสบายดี
ไป
หาแม่ยา
บ้านลีโอค่ะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยค่ะไปแล้วค่ะสวัสด
เอาปิ้งไก่น้ำกงมาฝากเด้อีเฮ้ย
เอาเหล้าขาวน้ำหมอ
เอาเราขาวเป็นยังแค่ปิ้งไก่เขา
อยู่เหลาขาว
เอ้ยเหล้าขาวบ่วะเหล้าดอง
ได้กินหลาย